สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พวกผมช่องแซงธนพัฒน์นะครับวันนี้เป็นคอนเทนต์แบบว่าแป๊บเดียวนะทุกคนเราจะเล่นแอป OmiTV นะทุกคนแล้วก็เราจะเล่นคำผวนกันให้คนที่เจอเราเนี่ยพูดคำผวนนะเอ้ยเราที่พูดคำผวนใส่เขาและให้เขาเดาให้ถูกถ้าสมมติว่าเขาไม่พูดภายในห้าวิไอ้นี่โดนตบคนที่เล่นเนี่ยโดนทุบนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในทุยเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเหี้ย
มึงลงทำไมวะ เออ
เกิด pada jaya pada jalan.
สตีเบล
Sono? Hah?
สตีเบล
Tadi bro.
สตีเบล
Pada geng.
สตีเบล
Ah, bodoh, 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 bodoh.
อ่าเดี๋ยวพี่ สตีเบลพี่สตีเบล
สตรอเบอรี่
กูไม่โดนไอ้สัตว์ ของพี่
ผมดูโอฮาน่ามา
โอ้ของพี่ของพี่โอ้ย รอดแล้วกูรอดแล้ว
ถ้าผมตอบผิดแล้วพี่จะโดนอะไรเนี่ย
อ่าชิบหายแล้วไม่ต้องรู้ดีกว่าไม่ต้องรู้ดีกว่า
สมมติผมผมผมตอบผิดอย่างเงี้ยเพื่อนพี่จะทำยังไง
อ่าโดนนี่ไงนี่
โอ้ยโอ้ย ตอบถูกแล้วจะจะไปรู้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ กำดากำดา
พี่สตรีหมอ
กำดากำดา
สตรีหมอ
กำดาพี่กำดา
กับตา
กำดา
กำตา อ๋อ สตรีมสตรีมไฟ
พี่ไม่ปวดหน้า
กำดีใครก่อ กำดีใครก่อกำนั้นโดน
สวัสดีครับพี่ กำดากำดากำดา
กำดา
กำดา กำดา กำดา กำ พอพอแล้วไอ้เหี้ย พี่ไม่ปวดนะ เออนั่นแหละ สวัสดีครับพี่
ครับผม
กำดาพี่กำดา
อะไรนะ
กำดา
คำตาบิดา
น้องพี่ กำดาพี่ดา
เกวี่กำดามีดาพี่บ๊ายบายบ๊ายบาย หุยเอ้ยทำไมกูเป็นนานจังวะ
สวัสดีค่ะ โยสู่ศิลปดีสักก้องนี้นะห่วย
ฮะ มันถึงพูดภาษาอะไรกูฟัง
อ่ากำดาพี่กำดา
เออยังมัดไหล
เอ้าไอ้เหี้ย
ภาษาเหี้ย
วันนี้ครับ กำดาพี่กำดา
เอาโซ่เท่โซ่เอาเท่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชักเธอมอบ
ฮะ
ชักเธอมอบ
ชวบฉบับหรอคืออะไรวะ
ฮะ ชักเธอมอบ
ไม่รู้วะ
โอ้โห
เอา
ไม่รู้ไม่
ไม่
รู้หรอ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
เอาพี่อีกรอบนึงนะชักเธอมอบ
ชักเธอมอบคืออะไรอะมอบคือชัก
มอบเธอชัก
มอบแต่ชักมอบแต่ชัก
ชักมึงชักดิ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาใหม่นะพี่เอาอีกคำเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำนะ อ่าอีกคำหนึ่งพี่ผมขออีกคำหนึ่ง กาดำเอ้ย
คำได้
บอกเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เคยถึงคิด
คิดถึงเธอ
เออ
ถูกแล้ว
สุดยอดพี่สุดยอด
สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปละ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดพี่สุดยอด
นี่หัวหัวโลกอะไรเหี้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สามสี่ ไปดิ
สุดยอดมันไหนเหี้ย
ไหนคนไหนตีกู
อันเนี้ย
โอ้เฮียน่ากลัวโอ้โห
หาก่อนมึงหาก่อน
แม่งเอ้ยพอนั่งตรงนี้แล้วแม่งน่ากลัวจัดเลยเฮีย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับอ้าวทำไมมองกล้องทางนั้นนะ
อ๋อมันก็โอเคมองกันนี้ พี่พี่ครับพี่ครับไหลไหลโดนจอครับไหลโดนจอ
นี่จีบสาวอ่ะจีบสาว
เออไหลไหลโดนจอ
หล่อโดนใจ
ครับพี่สุดยอดสุดยอดสุดยอดของครับพี่ของครับของครับสุดยอดครับของครับพี่ของครับ
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เอามีไหมมีโอเคโอเคได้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 พี่ได้เอออ๋อ ชักเธอมอบพี่
ชอบเธอมาก
โอ้โห
ยอดพี่ยอดโหคิวเลยขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจอกันครับพี่บ๊ายบาย
คุยให้ไปโดน
ไม่มันเลยสัตว์ ไม่มันเลยเนี่ย
กูเจอคนรู้มากเว้ยไป
อันนี้พี่
ครับ
เจอมีแต่ไทยพี่
อะไรนะครับ
เจอเจอมีแต่ไทย
ผมก็เจอแต่คนไทยพี่
โอ้โห
น้อย
พี่
อะไรวะนี่
อีกรอบนึงอีกรอบนึงคนละสามรอบ
เอาทีนึงทีนึงเจอมีแต่ไทย
ฮะ
เจอมีแต่ไทย เร็วพี่
ไทยอะไรวะ
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเก่งกูเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยไปแล้วพี่ระบบหมดแล้ว เจอเจอมีแต่ไทยพี่
ใช่มี
ไปไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวพี่
อ้าวยิ้ม
อิตรดุษ อิตรดุษ มึงไม่คุยกับกูวะไอ้เหี้ย
โดน
ไปเลยเซ็งเลย
ยิ้มให้เฉยเลย
สวัสดีครับพี่
บอกว่ากูพอ
พี่สนใจผมหน่อยดิพี่
ฮะ
สนใจผมหน่อยดิ อิตาลดุด
อุตริ
เออ
อุ้ย
สุดยอดพี่สุดยอด
พี่ไม่ตอบผิดไปวะ
ไอ้เหี้ยจะรอดไม่โดนรอบนี้
เจ็บคอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
น้องไลฟ์สดมาเนี่ย
ไม่ไลฟ์ครับไม่ไลฟ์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 
เออไม่ไม่
ไม่ไม่โอเคอ่ามะนาวต่างนุชพี่
มนุษย์มนุษย์ต่างมะม่วงอะไร
อ้าวต่างมะม่วงต่างมะม่วง
ไอ้สักทีเดียว อีกรอบหนึ่งพี่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มะนาวต่างดุด
มนุษย์ต่างนาวเหรอ
เออ นั่นแหละพี่ก็แค่นั้นแหละสุดยอด ของมากพี่ของมากของมากเจอกันพี่เจอกันใหม่ โอ้โหขอแทบผ่านครับ
มันดูต่างมะม่วงไอ้สัตว์
ว่ามันรั่วไว้
ไอ้ยี่กูมันรู้เว้ย อ่าเดี๋ยวพี่ เจอเจอละไหมพี่เจอละไหม เจอละไหม โอ้ย พี่ ผมพี่ โอ้ยกูไม่โดนเลยไอ้สัตว์ เจอแล้วพี่เจอแล้วบ๊ายบายครับความว่าความว่า สุดยอดจริง
สวัสดีครับ
โอ้โห
ขอเพลงหน่อยนะพี่พี่ตั้งข้างหลังอ่ะ
อ๋อยังไม่เล่นพี่ยังไม่เล่น
เล่นนี้ก่อนเล่นนี้
ทำไมอ่ะ
ลากเธอมัก
รักเธอมาก
เออ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยโหองค์เทพสามตาแล้วมาโดนใจ องค์เทพสามตา
เชี่ย
เชี่ย สวัสดีครับ
ตรงเป๊กซะด้วยกูดูทรงแล้วตรงเป๊กเลย
อาอาลีดอยพี่
อาลีดอยแปลว่าอะไร
อะลีดอย
อร่อยดี
นั่นแน่สุดยอดพี่สุดยอดอุ้ยเอาที่มืออะไรอ่ะ โอเคพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อันนี้พี่ มุมมุมกะลาคบพี่
มกราคม
ไอ้ใช่อ่ะเก่งจัดเลย
พี่โอ้โห
โคตรเก่งไอ้สัส
ไอ้สัตว์ตัดไปโอ้โห
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กาวเลยเจ๊ไอ้ลูก
นี่มันบัตรเข้มเบะ
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้สัตว์รู้ฉายาได้โรงเรียนเลย
สวัสดีครับ
หวานเจี๊ยบ
เป็นไฟกันเม้น
เป็นเม้นดีกว่า
เป็นเม้นดีกว่าเป็นเม้นดีกว่า
เป็นเมนเป็นเมน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้สองรอบเอาเดี๋ยว
อีกรอบนึงได้ไหมอีกรอบนึงได้ไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เป็นไฟกันเม้น
อ๋อผมคิดออกแล้ว
เร็วดิเร็วดิเกี่ยวอะ
เป็นเมนใช่ไหม
เป็นเมนใช่ไหม
เป็นเมนเหรอ
มึงเป็นเมนเหรอ
เป็นเมน
อีกรอบขอดีๆอีกรอบ
เอออีกรอบอีกรอบ
นี่เหี้ย
เอาเอาคำอื่นเอาคำอื่นเอาคำอื่น
คำอื่นอะ
คำอื่นนะ เอาโดนโดน
เอ้ยยังอย่าเพิ่งยัง ไอ้เหี้ย ผักไหมถ้าจริต กูรู้มึงรู้ไอ้ยังพูดมาเถอะ
รับดิได้รับดิ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ให้ขออีกทีขออีกที
โอเคโอเค
ผักไหมถ้าจริต
มีอันมันง่ายกว่านี้ไหมอ่ะพี่
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีง่ายกว่านี้ไหมเอาง่ายกว่านี้
รุดไม่มีวันยักษ์
ผมเลยยัดเข้ารู
ยัดเลยยัดเข้ารู
ยัดเข้ารู
กูว่ามึงหมุนมึงหมกมุ่นแล้ว เออบ๊ายบาย บ๊ายบาย เยอะ
หมกมุ่นอยู่นั่นแหละ
กินด้วยหน่อยสวัสดีครับมา
เป็นไฟกันเม้น
ฮะ
เป็นไฟกันเม้น
เป็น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 กันนั้น
ฮะอะไรนะขออีกทีนึงชัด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 
เป็นเป็นกันนั้น
ฮะ
เป็นแฟนกันไหม
โอเค มากสุดยอด ขอบคุณมากครับ ยอดยอดยอด
ผักไหมถ้าจะลิด
พักไหมถ้าจะเล่นคืออะไรวะ
อ้าว
เรียบร้อย
เล่นมึงเล่นดิเล่นดิ
เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ผักไหมถ้าจะลิดผักไหมถ้าจะลิดลิด
อ้าวผัก
ยังยัง
ต้องปวดต้องปวดเหรอพี่
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
ผักไหมถ้าจะลิด กูคุยกับใคร
พักไหมถ้าจะเล่น
ผักไหมถ้าจะลิด
ถ้าจะลิ้น
ลิดลิดลิด
พักไหมถ้าจะลิ้น
ผักไหมถ้าจะลิด
ใช่ไหม
หนึ่ง สอง สามสี่
เอามามาตีกูตีตีกู
โอ้ยตีแรงจัง
พี่พูดได้ชัดๆนี้ผมไม่ได้ยิน
โอเคพี่เอาใหม่เอาใหม่ ผักไหมถ้าจะลิด
หนึ่ง
พักไหมถ้าจะลิน
เออ
สาม สี่
ผิดไหมถ้าจะรัก
เออพี่ไม่ที่จะรักสุดยอดสุดยอดใช่ใช่
ไม่แล้ว
คำนี้สุดยอดสุดยอด
นะครับ
ทำอะไรเนี่ย
เอ่อรุดไม่มีวันยักษ์พี่
ฮะ
รุดไม่มีวันยักษ์
รักไม่รักไม่มีวันหยุด
ครับ โอ้ย อุ้ยปวดหัวไอ้เหี้ย ปวดหัว อุ้ยสัตว์
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยทุกคนแล้วเราวันนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย
เอายาพาราให้กูด้วย
เที่ยงคืนกว่าอะไร
ปวดหัว
กูเนี่ยโดนเยอะสุดไอ้กู